คมที่ปลวกแดงเพิ่มก็กลุ่มสยามฟิวเนี่ยครับ ค่าแรงขั้นต่ำจากสามร้อยบางภาคประกาศเป็นหกร้อย ทำให้เกิดปัญหาความระหว่างแรงในจ้างลูกจ้างสุดท้ายที่สัญญาว่าแจกนู่นแจกนี่ก็ไม่ได้ และการที่แจกได้ก็ไม่เงินเขาเป็นเงินเรา เพียงแต่พรรคการเมืองเอาเงินเรามาหาเสียงให้เราหาเสียงให้ตัวเอง ที่ปู่เจ้ามาขึ้นมาเมื่อไหร่แรกหน่อย มาช่วยแก้หน่อยช่วยวางแผนช่วยพี่น้องบริการกับคนทำงานมาแยกกันต้องอยู่ด้วยกัน ที่เป็นจุดในตรงสยามวิวเนี่ย เลือกตั้งหลายรอบแล้ว ถามว่าถูกใจไหม เราก็ด่ากันเลยทุกคนเราไม่เคยมีคนไหนชอบเราเราด่าทุกคนที่เราเลือกมา เพราะเราต้องเลือกเขาเองวันนี้ต้องพิจารณาว่าสี่ปีที่ผ่านเราเลือกเขามาแล้วเนี่ยเราได้อะไร เรารวยขึ้นไหมค่าแรงเราดีขึ้นไหม สุขภาพชีวิตสุขภาพดีขึ้นไหมชีวิตจิตใจดีขึ้นไหม ถูกไหมครับหนี้สินเราลดน้อยลงไหม เหมือนเดิมเพราะหลายคนหนี้สินมากขึ้นภาระมากขึ้นแล้วเศรษฐกิจไม่ดีขึ้น วันนี้ผมเดินตลาดทุกวันเนี่ยสามสิบวันที่ผ่านผมเดินตลาดทุกวันเดินพบพี่น้องประชาชนทุกคนบ่นว่าไม่มีเงินเป็นหนี้
คนนะคะเขาบอกว่า เราตั้งใจเราขอทำงานต่องานที่เราทำไปแล้วสำเร็จเราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อคนไทย
วชิราภรณ์ค่ะก็ลงสมัครนะคะ สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะสมุทรปราการค่ะเขตหนึ่งค่ะ
แต่ใน ในส่วนของเราเองในฐานะที่เราเป็นคนงาน ในฐานะที่เป็นพรรคใหม่
เขตสามการ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
และอย่าลืมพรรคนะครับเบอร์ยี่สิบสามบัตรสีชมพูเบอร์หนึ่งเขตสาม
ทำงานมาก็ยี่สิบแปดปี จิตอาสาเป็น กองปราบอาสาตำรวจอาสาอปพลอสม
รวมนะครับเพื่อจะเป็นปากเป็นเสียง ให้พ่อแม่พี่น้อง ทำให้การศึกษาดีขึ้น และก็
กฎนะครับแล้วก็ในคลองบางปรากฏนะครับต้องขอ ฝากพรรคปวงชนไทยไว้ในโอกาสนี้ด้วยสร้างคนสร้าง
พูดไม่เก่งแต่ทำงานเก่ง
ใช่ครับ
เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์สองครับบัตรสีเขียว เลือกพรรคบัตรสีชมพูเบอร์ยี่สิบสาม
ความสำเร็จวันนี้อาสาก็มาทำงานให้บ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่พี่น้อง
นะครับ เหตุที่ผมชูนโยบายตัวนี้เพราะผมเองได้สัมผัสกับนักธุรกิจชาวอาหรับ
สนับสนุนเต็มที่ครับในกลุ่มสยามสตีลนะครับ สนับสนุนคุณ
พรรคปวงชนไทยนะครับหัวหน้าพรรคเอกสิทธิ์นะครับมาพบกับพี่น้องแล้ว
เห็นรูปหัวใจคู่ที่ไหน
ขอคะแนนนะครับมาอ้อนขอคะแนนจากหัวใจพี่น้องนะครับให้กับพรรคปวงชนไทย
พรรคปวงชนสมุทรปราการนะครับ
พรรคปวงชนไทยหมายเลข ยี่สิบสามครับพรรคปวงชนไทยครับ
ก็สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ ผมในนามพรรคปวงชนไทยและผู้สมัครสส จังหวัดสมุทรปราการทุกเขตแปดเขตมาลงพื้นที่วันนี้เราลงพื้นที่จากโรงงานสยามสตีล กรุ๊ปมหาชนจำกัดนะครับอยู่ตรงอำเภอภูเจ้าในพายนโยบายพรรคเราเนี่ยพร้อมตอบสนองจังหวัดสมุทรปราการในทุกด้านนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมมากมายวันนี้เรามาพูดพบปะพูดคุยกับคนทำงานนะครับไม่ว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างผู้ประกอบการ ทุกคนต้องการโอกาสต้องความเท่าเทียมทุกคนต้องการมีรายได้ที่มีสูงขึ้นนะครับแน่นอนว่าสมุทรปราการมีคนทำงานมากมายคนทำงานเหล่านี้ต้องการการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหนี้สินลดลงนะครับและความความต้องการความก้าวหน้าในชีวิต พรรคปวงชนไทยมีนโยบายดีๆมากมายนะครับไม่ว่าเป็นการ upskill up รายได้ทันทีคูณสองเลย มีนโยบายในการพัฒนาทักษะให้บุคลากรเหล่านี้มีการช่วย ปลดหนี้ให้มีการนโยบายอวสานหนี้มาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการ ตรงนี้เป็นจังหวัดที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนให้การตอบรับเราอย่างดีนะครับเรามีสสผู้สมัครสสเขตทั้งแปดท่านผู้คุณภาพเป็นคุณภาพเป็นคนพื้นที่ ลงพื้นที่อย่างเข้มแข็งวันนี้ทางพรรคปวงชนไทยเป้าหมายเดียวเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีอันนี้เป็นจุดแรกต้องทำอย่างเร่งด่วนและขอให้ฝากพี่น้องนะครับทุกคนในประเทศไทยนะครับฝากทั่วประเทศเลือกพรรคปวงชนได้พรรคปวงชนไทยสามารถได้ทุกที่บัตรสีชมพูกาเบอร์ที่สามขอให้ดูโลโก้หัวใจของพรรคปวงชนไทยกาสองเขตกาบัญชีรายชื่อขอทั้งสองใบให้พรรคปวงชนไทยนะครับขอบคุณครับ